ไปวิ่งไปเล่นชิงช้าด้วยกันอ่ะน้องมิงไปเล่นชิงช้าด้วย กับเพื่อนเพื่อนชายแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนเยอะๆอยู่
เอา รุ่นจนว่าบ่งับปากเนาะ ดูการ์ตูนลุ้นมากเลย หุบปากหน่อย หุบปากหน่อยครับ หายใจด้วย
เยอะ แล้วนิงบิงก็เอา หายใจไม่ออกแล้วก็เอา
ไปอาบน้ำไปลูกไป
โอ้น้องฟางอย่ากวน นั่นเอาไปแล้ว
ไปอาบน้ำไปลูกไป
โอ้น้องฟางอย่ากวน นั่นเอาไปแล้ว
ไม่เอานั้นหรอไม่หนูอ่ะ
อะไร
อยากเอานั้นหรอไม่หนูอ่ะ
อาบในห้องน้ำก็ได้ ไปอาบน้ำในห้องน้ำกันดีกว่า
ไม่เอานั้นหรอไม่หนูอ่ะ
อะไร
อยากเอานั้นหรอไม่หนูอ่ะ
อาบในห้องน้ำก็ได้ ไปอาบน้ำในห้องน้ำกันดีกว่า เพราะว่าเขาตากฝนมาก
ไม่ เขาไม่ใช่ใส่แมส
หรอ
ใช่น้องมิงเขาเอามาใส่แมสให้
ที่ดูการ์ตูนเขาก็จะมีจินตนาการความรู้ของเขา แล้วหนูจะทำเหมือนเขาไหมลูก
ไม่
ต้องใส่แมสใช่ไหม
ใช่ เยอะ แล้วนิงบิงก็เอา หายใจไม่ออกแล้วก็เอา
ปิดให้หน่อย
แม่ทิ้งแล้วก็เป็นไข้
เนอะ
ใช่
นี่แหละเพิ่งจะร่นเมื่อกี้นี่แหละ เห็นไหมเขาบอกว่าเขาไม่สบายเขาไออยู่
เดี๋ยวให้หนูใส่เม็ดก่อน
น้องตอนนี้ไม่เป็นไรหนูก็อยู่คนเดียวเดี๋ยวที่เวลาหนูอยู่กับเพื่อนเยอะๆฝนหูตาไอพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาตากฝนมาก
ไม่ เขาไม่ใช่ใส่แมส
หรอ
ใช่น้องมิงเขาเอามาใส่แมสให้ ไปวิ่งไปเล่นชิงช้าด้วยกันอ่ะน้องมิงไปเล่นชิงช้าด้วย กับเพื่อนเพื่อนชายแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนเยอะๆอยู่
ดูการ์ตูนลุ้นมากเลย หุบปากหน่อย หุบปากหน่อยครับ หายใจด้วย หลานชายสุดที่รักของย่า เพิ่งจะร่นเมื่อกี้นี่แหละ เห็นไหมเขาบอกว่าเขาไม่สบายเขาไออยู่
ขอใส่แมสหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปล่อยมัน
ปกป้องกูเลยแม่
หนูยังไม่ได้ดูเลย ไม่เอานะหรอไม่หนู
อะไร
อยากเอา
อาบน้ำในห้องน้ำก็ได้ไปอาบน้ำในห้องน้ำกันดีกว่า เอา รุ่นจนว่าบ่งับปากเนาะ วุ้นมากเลย เฮ้ หลานชายสุดที่รักของย่า
เดี๋ยว แล้วเน่งบิงก็เอา หายใจไม่ออกแล้วก็เอา ไม่เอานะหรอไม่หนู
อะไร
อยากเอา
อาบน้ำในห้องน้ำก็ได้ไปอาบน้ำในห้องน้ำกันดีกว่า
ปกป้องกูเลยแม่
หนูยังไม่ได้ดูเลย ไม่เอานะหรอไม่หนู
อะไร
อยากเอา
อาบน้ำในห้องน้ำก็ได้ไปอาบน้ำในห้องน้ำกันดีกว่า เฮ้ หลานชายสุดที่รักของย่า เอา รุ่นจนว่าบ่งับปากเนาะ
แม่ทิ้งแล้วก็เป็นไข้
เนอะ
ใช่
นี่แหละ นั่งตัวตรงนิ่ง
ขอใส่แมสหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปล่อยมัน
ดูการ์ตูนลุ้นมากเลย หุบปากหน่อย หุบปากหน่อยครับ หายใจด้วย นั่งตัวตรงนิ่ง เพราะว่าเขาตากฝนมาก
ไม่ เขาไม่ใช่ใส่แมส
หรอ
ใช่น้องมิงเขาเอามาใส่แมสให้
ดูการ์ตูนลุ้นมากเลย หุบปากหน่อย หุบปากหน่อยครับ หายใจด้วย ปิดให้หน่อย
ไม่เอานั้นออกไม่หนูอ่ะ
อะไร
อยากเอานั้นออกไม่หนูอ่ะ
อาบในห้องน้ำก็ได้ไปอาบน้ำในห้องน้ำกันดีกว่า ลุ้นมากเลย นั่งตัวตรงนิ่ง ลุ้นมากเลย ที่ดูการ์ตูนเขาก็จะมีจินตนาการความรู้ของเขา แล้วหนูจะทำเหมือนเขาไหมลูก
ไม่
ต้องใส่แมสใช่ไหม
ใช่
ดูการ์ตูนลุ้นมากเลย หุบปากหน่อย หุบปากหน่อยครับ หายใจด้วย
ปกป้องกูได้ไหม
หนูยังไม่ได้ดูเลย
ที่ดูการ์ตูนเขาก็จะมีจินตนาการความรู้ของเขา แล้วหนูจะทำเหมือนเขาไหมลูก
ไม่
ต้องใส่แมสใช่ไหม
ใช่
ดูการ์ตูนลุ้นมากเลย หุบปากหน่อย หุบปากหน่อยครับ หายใจด้วย
ปกป้องกูได้ไหม
อย่า หนูยังไม่ได้ดูเลย
ดูการ์ตูนลุ้นมากเลย หุบปากหน่อย หุบปากหน่อยครับ หายใจด้วย หลานชายสุดที่รักของย่า
ไม่เอานั้นหรอไม่หนูอ่ะ
อะไร
อยากเอานั้นหรอไม่หนูอ่ะ
อาบในห้องน้ำก็ได้ไปอาบน้ำในห้องน้ำกันดีกว่า